สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับกลับมาอีกครั้งกับคดีที่อยากเล่านะครับวันนี้พี่แฮมขออนุญาตกลับมาในรูปแบบของพอดแคสต์เหมือนเดิมก่อนนะครับเนื่องจากสถานที่ต่างๆครับยังไม่พร้อมนะครับที่จะอัดในรูปแบบวิดีโอเพราะว่าพี่แฮมต้องใช้สถานที่ในการอัดวิดีโอเนี่ยที่หนึ่งเนาะแล้วก็สถานที่ในการอัดเสียงเนี่ยที่หนึ่งดังนั้นตอนนี้สถานที่ในการอัดเสียงเนี่ยค่อนข้างสะดวกนะครับก็เลยขออนุญาตกลับมาเป็นพอดแคสต์ก่อนเนาะรวมถึงเอาจริงๆเนี่ยอันนี้บอกกันเองนะครับเพราะว่าเป็นช่องของตัวเองพูดจากใจจริงเลยเนี่ยพี่แฮมยังคงรักงานเสียงครับยังชอบงานพอดแคสต์มากกว่างานวิดีโอพอรู้สึกว่าทำวิดีโอทีไรเนี่ยเอาจริงๆรู้สึกไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ครับยังมีความเขินกล้องอยู่เนาะแต่ว่านั่นแหละครับพอเป็นรายการ File Not Found เนี่ยเราก็มีแฟนๆทาง YouTube ค่อนข้างเยอะที่เขาชอบแบบดูภาพประกอบบ้างดูวิดีโอดูหน้าพี่แฮมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรครับก็ถ้าเกิดอยากจะเห็นหน้าเห็นตาเนี่ยเดี๋ยวเราไปจัดรายการใน File Not Found เนาะจะได้เห็นแบบเห็นหน้าเห็นตาแต่ว่าในช่องของตัวเองยังไงถ้าเกิดช่วงนี้พี่แฮมขออนุญาตกลับไปเป็นพอดแคสต์ก่อนก็เพื่อนๆอย่าทิ้งกันไปนะฟังเป็นเสียงก็ได้นะครับแล้วก็นอนฟังสบายๆเนาะจะทำสวนไปด้วยก็ได้ทำกับข้าวทำโอ้ยได้สารพัดครับอาบน้ำก็ได้ รับรองว่าเพลินๆนะครับฟังเป็นพอดแคสต์ไปสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าฟังมากๆครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนที่น่ารักเหมือนเดิมนั่นก็คือหอยโฮตาเตะไนครับหอยโฮตาเตะไนครับเป็นหอยสแกลลอปนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นครับซึ่งคนนำเข้าก็คือน้องเอมมี่สรัญญานั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะติดต่อเนาะไปหาน้องเอมมี่ได้แล้วก็ไปอุดหนุนน้องซึ่งน้องมีทั้งขายปลีกแล้วก็ระบบแฟรนไชส์ครับจะนำไปปิ้งย่างทอดอบเกลืออะไรก็ตามสะดวกเลยนะครับรับรองว่าคุณของคุณภาพดีเนาะทำอะไรออกมาก็อร่อยแน่นอนหรือว่าทักไปที่แฟนเพจก็ได้นะครับที่ White Ocean International ยังไงเดี๋ยวพี่แฮมลงรายละเอียดไว้ใน description นะครับแล้วก็นี่แหละโชว์รูปแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะพิมพ์ตามใน Facebook แล้วก็เข้าไปทักกันได้สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับก็ต้องพูดเหมือนเดิมว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภททุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองนะครับเรามาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักน้องๆอายุต่ำกว่าสิบแปดปีตอนนี้สามารถดูได้ครับแถมยังได้ความรู้ด้วยดังนั้นทางที่ดีแชร์ให้กับเพื่อนๆแชร์ให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่เรารักมาฟังด้วยกันนะครับถ้าพร้อมกันแล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่าเรื่องราวนี้ครับเกิดขึ้นในปี หนึ่ง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ครับ โดยต้องเริ่มต้นจากผู้ชายคนหนึ่งอายุ สิบหก ปีเท่านั้นเอง เขามีชื่อว่าวอเตอร์ ดิกสัน ซึ่งเขาเป็นชาวอเมริกันเลยครับ ซึ่งกำลังมีความสุขสุดๆกับชีวิตเลย นั่นก็เพราะว่าคุณวอเตอร์คนนี้เขาเพิ่งเข้าพิธีแต่งงานครับ กับแฟนสาวสุดสวยเลยที่ชื่อว่าแอกเนสนะ และทั้งคู่ก็มีความสุขมากๆ แต่แล้วครับ หลังจากแต่งงานกันไปได้เพียง ห้า วันเท่านั้น วอเตอร์หนุ่มคนนี้ครับกลับถูกเรียกตัวไปรับใช้ชาติ เขาถูกเรียกตัวไปเข้ากองทัพสหรัฐอเมริกาครับ เพื่อเข้าร่วมรบในสงครามเกาหลี ก็คิดแล้วเป็นอะไรที่น่าเศร้านะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเพิ่งแต่งงานเพิ่งได้อยู่กับภรรยาเพิ่งห้าวันเองครับ ก็ต้องออกไปรบซะแล้ว โดยที่ตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาจะมีโอกาสกลับมาหาภรรยาของเขาอีกหรือเปล่า อย่างไรก็ตามวอเตอร์เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเสมอครับ เขาเป็นคนที่อารมณ์ดีมากๆ แล้วก็เชื่อมั่นว่ายังไงซะเนี่ยเดี๋ยวเขาได้กลับมาหาภรรยาของเขาอย่างแน่นอน อีกอย่างนี่ไม่ใช่สงครามครั้งแรกของวอเตอร์ครับ นี่คือสงครามครั้งที่สองของเขาแล้ว เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยเขาเคยไปรบในสงครามโลกครั้งที่สองมาแล้วครับ แล้วก็รอดกลับมาได้แบบครบ สามสิบสอง เลยแหละ เมื่อถึงกำหนดครับวอเตอร์ก็ถูกส่งไปรบเนาะ แล้วก็ไปอยู่ในค่ายทหารของเขาจนกระทั่งในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ครับ ในตอนนั้นเนี่ยเขากำลังอยู่กับเพื่อนทหารในค่ายนั่นแหละ กองทัพทหารจีนซึ่งเป็นพันธมิตรกับกองทัพเกาหลีเหนือเนี่ยก็ได้บุกโจมตีด้วยปืนใหญ่ครับ แล้วก็มีการยิงกระหน่ำใส่ค่ายทหารอเมริกันแบบไม่ยั้งเลยนะ มีเพื่อนทหารคนหนึ่งในค่ายครับได้รับบาดเจ็บอย่างหนักบริเวณที่ขาทั้งสองข้าง วอเตอร์เห็นอย่างนี้ครับก็รีบถอดเสื้อแจ็คเก็ตทหารของเขาเนี่ยไปปฐมพยาบาลทันทีแบบเหมือนเอาเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยไปพันขาของเพื่อนคนนั้นไว้เพื่อห้ามเลือดครับ กองทัพของทหารจีนก็ได้ส่งกำลังพลเนี่ยบุกเข้ามาในค่ายทหารในเวลาต่อมาด้วยเพื่อทำการเก็บกวาดครับเหล่าทหารอเมริกันที่เหลือ บางคนก็ถูกสังหารทิ้งครับ บางคนก็ถูกจับไปเป็นเชลย และวอเตอร์คือหนึ่งในทหารที่ถูกจับไปเป็นเชลยสงครามครับ แล้วก็ถูกนำไปขังอยู่ที่ค่ายเกาหลีเหนือในขณะที่เพื่อนทหารของเขาคนที่เขาไปช่วยยังจำได้ใช่ไหมครับ คนที่แบบโดนบาดเจ็บที่ขาแล้วก็เอาเสื้อแจ็คเก็ตไปพันห้ามเลือดไว้เนี่ย ปรากฏว่าสุดท้ายเพื่อนทหารคนนี้ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ เหตุการณ์ได้ผ่านไปแล้วก็ได้มีการไปสำรวจสมรภูมิรบเนาะ แล้วก็มีการพบศพเพื่อนทหารของนายวอเตอร์คนนี้ครับ รวมถึงเสื้อแจ็คเก็ตของวอเตอร์ด้วยที่กองอยู่บริเวณนั้นแหละ ภายในเสื้อแจ็คเก็ตของวอเตอร์เนี่ยยังมีการพบจดหมายฉบับหนึ่งครับสอดไว้ในกระเป๋าเสื้อ ซึ่งแน่นอนมันคือจดหมายที่วอเตอร์เนี่ยตั้งใจเขียนถึงภรรยาของเขานั่นเอง สิ่งนี้มันทำให้เกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนๆ มันทำให้หน่วยตรวจสอบอะครับเข้าใจผิดครับ เข้าใจผิดว่าศพศพเนี้ยคือนายวอเตอร์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลักฐานมันฟ้องไปทางนั้นใช่ไหมครับ เจอทั้งเสื้อแจ็คเก็ต เจอทั้งจดหมายที่ส่งให้ภรรยา ดังนั้นหน่วยตรวจสอบฟันธงเลยครับ ศพเนี้ยศพนายวอเตอร์ดิกสันแน่ๆในที่สุดวันที่ ห้า พฤษภาคมปี หนึ่งเก้ เก้าห้าหนึ่ง วอลเตอร์ ดิกสันก็ถูกประกาศครับว่าเป็นทหารที่เสียชีวิตในหน้าที่จากสงครามในครั้งนี้ โดยประธานาธิบดีแฮร์รี่ ทรูแมนครับ ซึ่งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกันตอนนั้นเนี่ยก็ยังได้ส่งจดหมายแสดงความเสียใจไปถึงครอบครัวของวอลเตอร์ด้วยนะครับ พร้อมทั้งได้มีการออกใบมรณะให้กับวอลเตอร์เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยแม้ที่สหรัฐครับ วอลเตอร์ ดิกสันได้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการไปแล้ว แต่คุณวอลเตอร์ตัวจริงเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ครับ เขายังใช้ชีวิตอย่างทรมานในค่ายกักกันของทหารเกาหลีเหนือเนาะ เขาถูกทรมานหลากหลายรูปแบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้อดอาหารหรือว่าถูกทำร้ายทุบตีอยู่บ่อยครั้ง วอลเตอร์แล้วก็เพื่อนๆในค่ายกักกันเนี่ยต่างพยายามที่จะหลบหนีครับ หลายต่อหลายครั้งเลย แต่ก็ไม่เคยสำเร็จเลยครับ เวลาผ่านไปกว่า ยี่สิบแปด เดือนในที่สุดวันที่ ห้า กันยายน ปี หนึ่งเก้าห้าสาม ก็ได้มีปฏิบัติการ Big Switch เกิดขึ้นครับ โดย Operation Big Switch เนี่ยก็คือการส่งตัวนักโทษที่เหลือทั้งหมดนะครับในสงครามเกาหลีเนี่ยกลับประเทศนั่นเอง ทั้งนี้เกิดจากการเจรจาหยุดยิงนะครับระหว่างกองกำลังเกาหลีเหนือประเทศจีนครับแล้วก็องค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ซี ในปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง นั่นเองนะครับ โดยสืบเนื่องประเด็นจากอนุสัญญาเจนีวานะที่ว่าด้วยเรื่องนักโทษชาวจีนแล้วก็นักโทษเกาหลีเหนือทั้งหมดเนี่ยเขาอยากให้กลับบ้านเกิดของเขา โดยอนุสัญญาเจนีวาที่ว่าเนี่ยมีการยืดเยื้อต่อรองกันนานถึงสองปีครับ จนกระทั่งได้ข้อตกลง แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยได้ลงนามข้อตกลงสงบศึกเกาหลีกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมปี หนึ่งเก้าห้าสาม นั่นเอง และข้อตกลงอันนี้แหละครับทำให้นายวอเตอร์คนนี้ถูกปล่อยตัวออกจากค่ายนรก แล้วก็ได้กลับบ้านเกิดในที่สุด เมื่อเขาได้รับอิสระแล้วก็กลับไปที่สหรัฐอเมริกาครับ แน่นอนว่าในใจวอเตอร์นี่คิดถึงแอกเนสคนที่เป็นภรรยาเป็นอย่างมากครับ แต่เมื่อไปถึงบ้านแล้ว เขากลับพบว่าแอกเนสภรรยาของเขาได้แต่งงานใหม่ไปแล้วครับ แต่งงานกับผู้ชายคนอื่นไปแล้ว แถมยังมีลูกด้วยกันหนึ่งคนแล้วด้วย สิ่งนี้มันสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวให้กับนายวอเตอร์คนนี้มากครับ แต่เขากลับไม่รู้สึกโกรธแค้นภรรยาของเขาเลย เขาเคยให้สัมภาษณ์ครับ เขาบอกว่าความโกรธมันไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นเลยนะ เหตุการณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นไปแล้ว และสิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือรับมือกับมันให้ได้ แก้ไขกับปัญหาให้ได้ มันทำได้ดีที่สุดก็เท่านี้แหละ นอกจากนี้ครับ เขายังบอกว่าที่อเมริกาเนี่ย เอาจริงๆเขาถือว่าเป็นบุคคลที่ตายไปแล้วด้วย มันไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเขายังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง ดังนั้นคนเหล่านี้รวมถึงภรรยาของเขาเนี่ยไม่มีความผิดเลยนะไม่มีใครทำอะไรผิดเลย เพราะว่าทุกคนเนี่ยคิดว่าเขาตายไปแล้ว ดังนั้นไม่มีความจำเป็นต้องไปโกรธเคืองคนเหล่านั้นเลย หลังจากจัดการเรื่องราวต่างๆเสร็จครับ วอเตอร์ก็ได้กลับไปที่บ้านเกิดที่เมือง Essex ในรัฐมิสซูรีนั่นเอง ในตอนนั้นครับ เขาก็ได้ไปพบกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่าดีเฟนตัน คือเอาจริงๆแล้ววอเตอร์กับเฟนตันเนี่ยสองคนเนี้ยเคยเป็นเพื่อนกันมาตอนเด็กๆนะครับ เพราะว่าที่บ้านของทั้งคู่เนี่ยก็เรียกว่าอยู่ใกล้ๆกันครับ ดังนั้นก็ เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กแหละ แต่สิ่งที่ทำให้วอเตอร์ต้องประหลาดใจคืออะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆ คือวอเตอร์เขาพบว่าเฟนตันเพื่อนเก่าของเขาคนนี้เป็นนักข่าวที่เขียนข่าวการตายของเขาครับ ลงในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ที่ผ่านมานั่นเองจากเรื่องราวสุดประหลาดนี้ครับทำให้วอเตอร์แล้วก็เฟนตันเนี่ยได้กลับมาเจอกัน แล้วก็พูดคุยเรื่องนี้กันอย่างสนุกสนานเลยครับ เขาตลกขบขันกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก แล้วก็ไม่รู้ครับเพื่อนๆว่าไปคุยกันอีท่าไหน สุดท้ายทั้งคู่ตกหลุมรักกันครับ และต่อมาในปี หนึ่งเก้าห้าห้า ทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันในที่สุดครับ และพวกเขาก็มีลูกด้วยกันถึง สาม คนเลยทีเดียว วอเตอร์ครับไม่เคยโกรธเคืองหรือว่าเอาเรื่องการเสียชีวิตที่มันไม่เป็นความจริงของเขาเนี่ยมาเป็นความทุกข์ในชีวิตของเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ แถมในทุกวันที่ ห้า พฤษภาคมของทุกปีเนี่ยวอเตอร์ยังจัดงานปาร์ตี้ฉลองกับครอบครัวในวันนั้นเอาซะเลยนะครับ คือ ห้า พฤษภาคมเนี่ยถ้าเพื่อนๆจำได้มันคือการประกาศการเสียชีวิตอย่างเป็นทางการของเขานะครับดังนั้นวอเตอร์ก็เอ้าไหนๆก็ครบรอบวันตายแล้วเอามาฉลองกันซะหน่อยเลยแถมเฟนตันครับภรรยาของเขาที่เอาข่าวเรื่องการตายของสามีไปเขียนแบบผิดๆเนี่ยเธอก็ยังเอาข่าวที่เธอเขียนนะครับมาอ่านให้ลูกๆฟังในวันฉลองครบรอบเนี่ย แบบรับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่านไปก็ทุกคนก็หัวเราะไปกับเรื่องนี้ครับคือไม่มีใครเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องที่ซีเรียสเลยครับทุกคนมองว่ามันคือเรื่องเรื่องหนึ่งที่ผ่านไปแล้วเป็นเรื่องนึงของความผิดพลาดแล้วเราก็ได้แต่หัวเราะกับมันครับสุดท้ายดีเฟนตันได้เสียชีวิตอย่างสงบในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมานี่เอง โดยทั้งคู่เนี่ยครองรักกันมานะยาวนานนะครับถึง หกสิบเอ็ด ปีครับ ก่อนที่วอเตอร์ดิกสันคนนี้ครับจะเสียชีวิตในอีก สี่ ปีต่อมา นั่นก็คือวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาครับ โดยอายุยาวนานครับถึง เก้าสิบเอ็ด ปี พี่แอมว่าก็ไม่แปลกเนาะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่คิดบวกครับ แล้วก็ไม่เคยแบบซีเรียสหรือว่าต้องคิดมากอะไรกับชีวิตเลย ดังนั้นเขามีชีวิตที่ยืนยาวครับ เพราะว่าข้างในเนี่ยเขาแบบยังดูเป็นเด็กแล้วก็ยัง fresh อยู่เสมอเนาะ ก็เป็นอันจบเรื่องราวอันสุดประหลาดของผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่เรียกว่าได้รับรู้ข่าวการตายของตัวเอง แถมยังฉลองกับมันทุกปีด้วยนะครับยังมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆจากเรื่องนี้เกี่ยวกับคุณวอเตอร์นิดนึงครับ คือหลังจากสงครามเกาหลีเนี่ยเชื่อไหมครับว่าคุณวอเตอร์ยังคงไปร่วมรบในสงครามครั้งถัดไปด้วยก็คือสงครามเวียดนามครับ แถมครั้งนี้เขาไม่ได้โดนเรียกนะครับ แต่ว่าพอมีสงครามเวียดนามเนี่ยคุณวอเตอร์อาสาไปเองเลยครับ เรื่องนี้สร้างความประหลาดใจให้กับครอบครัวของเขามากๆ แต่สุดท้ายทุกคนก็เคารพการตัดสินใจของวอเตอร์ครับ คือดูเหมือนวอเตอร์เนี่ยเขาไม่กลัวอะไรกับเรื่องแบบนี้เลยนะครับ แล้วเขาก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตแบบสุดเหวี่ยงในทุกๆเรื่องจริงๆก็แล้วก็น่ารักมากๆครับ คือครอบครัวนี้ก็เห็นว่าเฮ้ยวอเตอร์นี่เกือบตายมาแล้วนะในสงครามเกาหลีเหนือ ครั้งนี้ปล่อยไปสงครามเวียดนามแต่ทุกคนก็เป็นไงเคารพการตัดสินใจครับซึ่งพี่แฮมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะบางทีเราเอาตัวเราเป็นหลักแล้วไปตัดสินคนอื่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่น่ารักสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีทางไปเข้าใจหรือว่าไปรู้เหตุผลไปรู้กระบวนการคิดของคนอื่นได้เลยเราสามารถแนะนำเขาได้ครับเราสามารถที่จะบอกได้ว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ข้อดีคืออะไรข้อเสียคืออะไรนำมาพูดคุยกันเนาะแล้วก็สุดท้ายแล้วถ้าเขายังยืนหยัดที่จะทำสิ่งสิ่งนั้นคุณควรเคารพนะครับในการตัดสินใจของเขาเพราะนั่นคือชีวิตของเขาครับเราอย่าเอาการตัดสินใจของเราไปอยู่บนชีวิตของใครเนาะ สุดท้ายครับวอลเตอร์ก็ได้เกษียณอาชีพทหารนะครับหลังจากรับใช้ชาติยาวนานถึง ยี่สิบห้า ปีนะครับในเดือนกันยายนปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แถมตอนที่เกษียณเนี่ยได้รับยศจ่าสิบตรีนะครับพร้อมกับเหรียญเกียรติยศแบบมากมายครับไม่ว่าจะเป็น Purple Heart เจ็ด ครั้งนะครับแล้วก็ได้รับเหรียญแบบ Bronze Stars ไปอีกสองครั้งครับก็เรียกว่าเป็นผู้ชายที่ ใช้ชีวิตได้อย่างสุดเหวี่ยงมากๆคนหนึ่งเลยนะครับพี่แฮมอ่านเรื่องราวของเขาเราก็รู้สึกว่าเออเป็นผู้ชายที่แบบใช้ชีวิตได้ดีจริงๆแต่ว่ามากกว่าการใช้ชีวิตนั่นคือแนวความคิดของเขาครับพี่แฮมชื่นชมในการมองโลกในแง่บวกมากๆหลายๆครั้งเนี่ยเราเข้าไปในสังคมโซเชียลใช่ไหมแล้วพอเรามีใครมาพูดถึงอะไรที่เป็นการมองโลกในแง่ดีหรือว่าแบบเรื่องราวบวกๆเนี่ยก็จะโดนแขวะครับจากมนุษย์โซเชียลหลายๆคนที่บอกว่าโอ้วิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เลยเนาะแบบโลกสวยเหลือเกินนะพวกเธออะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆพี่แฮมว่า แต่ละคนมีวิธีคิดไม่เหมือนกันครับเราอาจจะคิดมองโลกในแง่บวกหรือว่าโลกสวยบ้างมันก็ไม่ผิดถูกไหมครับเราจะต้องมืดมนตลอดเวลาจริงหรอเราต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นสีดำตลอดเวลาจริงๆหรอครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องถามตัวเองเหมือนกันเนาะการได้ออกไปวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์บ้างมันก็อาจจะเป็นเรื่องดีเหมือนกันเพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะคิดบวกเราจะคิดลบเราจะคิดดีเราจะคิดแย่สุดท้ายความคิดนั้นมันจะติดอยู่ในหัวเราครับมันจะกลายเป็นตัวเราเองและสุดท้ายมันจะ reflect ครับมันจะสะท้อนย้อนกลับมากลายเป็นการกระทำของเราดังนั้นถ้าจะให้พี่แฮมเลือกนะพี่แฮมยังเลือกที่จะวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์เพื่อส่งต่อความคิดดีๆเหล่านั้นไปให้คนอื่นครับรวมถึงมันก็จะสะท้อนกลับมาที่การกระทำดีๆของเราด้วยสุดท้ายแล้วโลกที่สวยเกินไปมันก็ยังดีกว่าโลกที่แย่เกินไปจริงไหมครับดังนั้นก็พยายามคิดบวกครับแต่อย่าหลอกตัวเองนะถ้าอะไรที่มันเป็นปัญหาก็ต้องรู้จักแก้ไขครับมองให้ออกว่านั่นคือปัญหาหรือว่าอะไรเนาะแล้วก็หาทางออกให้กับมันพยายามอย่าไปจมกับปัญหาครับแล้วก็ไม่ต้องคิดบวกจนฉันไม่แก้ปัญหาอะไรแล้วเดี๋ยวปล่อยผ่านไปอย่างแบบนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะดังนั้นเดินทางสายกลางครับถ้ามีปัญหาแก้มันแล้วก็อย่าไปจมกับความทุกข์ยังไงพี่แฮมเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับตอนนี้ครับก็จบลงไปแล้วเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่ไม่สั้นไม่ยาวเอามาเล่าให้ในช่วงที่เอ่อเป็นสภาวะหลังโควิดของพี่แฮมยังอาจจะมีเสียงแหบๆนิดนึงเนาะอัด File Not Found ไปเนี่ยเอาจริงๆก็ยังรู้สึกแบบเกรงใจคนฟังอยู่เลยครับเพราะว่าเสียงติดแหบมากๆเลยทั้งสองตอนที่อัดไปแต่ก็รู้สึกว่าเออถ้ารอให้หายแหบเนี่ยถามน้องสาวที่ที่เป็นคุณหมอมาเนี่ยน้องบอกว่าอาจจะนานถึงสามเดือนครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆบอกว่าพี่แฮมไปพักผ่อนเถอะพี่แฮมก็ต้องพักสามเดือนเลยนะครับก็เกรงว่า แฟนๆจะทำการประท้วงแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนีพี่แฮมไปหมดครับสุดท้ายกลับมาอัดไม่มีคนฟังเลยก็จะรู้สึกเสียใจมากๆดังนั้นฟังในเวอร์ชันแหบๆแบบนี้ไปก่อนนะครับพี่แฮมจะพยายามพักผ่อนให้มากที่สุดเพื่อให้กลับมาได้เร็วที่สุดฝากเป็นกำลังใจแล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งหนีหายกันไปไหนนะครับสำหรับวันนี้ดูแลตัวเองดีๆนะครับอย่ากาดตกนะต่อให้มันกลายเป็นโรคสามัญประจำบ้านหรือโรคท้องถิ่นหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยขอให้ระมัดระวังครับเพราะว่าจำไว้ว่าไม่เป็นดีที่สุดนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายสำคัญมากถ้าเราแข็งแรงเนี่ยบางทีเป็นแล้วเรายังไม่รู้สึกเลยแต่ที่แพมยามบอกว่าเออถ้าเกิดเราเป็นแล้วเนี่ยต้องกักตัวอันนี้สำคัญนะไม่ใช่ว่าเราไม่เป็นไรแล้วเราไม่กักตัวเพราะสุดท้ายเนี่ยเราออกไปสังคมข้างนอกเนี่ยเราไปติดใครก็ไม่รู้แล้วคนคนนั้นเขาอาจจะไม่ได้แข็งแรงแบบเราหรือเขาอาจจะมีเด็กเล็กเขาอาจจะมีคนแก่อยู่ที่บ้านที่ออกมาข้างนอกด้วยธุระจำเป็นดังนั้นครับนอกจากรับผิดชอบกับตัวเราเองแล้วรับผิดชอบกับสังคมด้วยนะครับอันนี้พี่แฮมฝากย้ำเตือนแล้วเนาะเพราะตอนพี่แฮมอยู่เนี่ยก้าวเดียวไม่ได้ออกจากบ้านเลยครับอยู่ที่บ้านสิบวันเต็มนะครับไม่มีการออกไปไหนเพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมดังนั้นอยากให้ทุกคนรับผิดชอบต่อสังคมเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับสวัสดีครับ